ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบการสมัครนักเรียนออนไลน์ โรงเรียนสามโคก องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ข้อแนะนำเกี่ยวกับเอกสารในการสมัครออนไลน์ 1. รูปถ่ายนักเรียน 2. สำเนาบัตรประชาชนของผู้สมัคร 3. รูปถ่ายทะเบียนบ้านของผู้สมัคร กรณีที่ผู้สมัครยังไม่ได้รับปพ.1 มาจากโรงเรียนเดิม สามารถใช้ใบรับรองการเป็นนักเรียน หรือปพ.7 ก่อนก็ได้ หลักฐานที่ใช้ในการสมัครสามารถถ่ายรูปหรือสแกนรวบรวมไว้เป็นโฟลเดอร์ เพื่อความสะดวกในการแนบหลักฐานการสมัครเรียน ขั้นตอนการกรอกใบสมัครออนไลน์ เข้าเว็บไซต์ Google พิมพ์ค้นหาโรงเรียนสามโคก เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์โรงเรียนจะเห็นกำหนดการรับสมัคร จากนั้นให้คลิกไปที่สมัครเรียน เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์โรงเรียนจะเห็นกำหนดการรับสมัคร จากนั้นให้คลิกไปที่สมัครเรียน หน้าเว็บไซต์ ซ้ายมือจะมีแถบเมนูในการรับสมัครเรียน ให้กดไปที่กรอกใบสมัคร เมื่อเข้าสู่หน้าระบบการรับสมัครเรียน จากนั้นให้ผู้สมัครกดเลือกระดับชั้นและประเภทของห้องเรียนที่ต้องการ ต่อไปให้ผู้สมัครกรอกเลขบัตรประชาชนและวันเดือนปีเกิด จากนั้นให้กดคำว่ากรอกใบสมัคร หน้าต่อไป ให้นักเรียนกรอกข้อมูลส่วนตัว และกดยืนยันสิทธิ์ จากนั้นให้อัปโหลดไฟล์หลักฐานการสมัคร เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้ว ให้กดบันทึกและกดยืนยันการสมัคร ลำดับต่อไป ถ้าผู้สมัครต้องการแก้ไขข้อมูล ให้กดไปที่ แก้ไขใบสมัคร และถ้าข้อมูลของผู้สมัครถูกต้องแล้ว ให้กดตรวจสอบข้อมูลและพิมพ์ใบสมัคร ขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์ ให้ผู้สมัครเลือกระดับชั้นและประเภทห้องเรียนที่สมัคร ต่อไปให้ผู้สมัครกรอกเลขบัตรประชาชนและวันเดือนปีเกิด จากนั้นให้กดตรวจสอบและพิมพ์ใบสมัคร การตรวจสอบสถานะการสมัคร กรณีแสดงข้อความอนุมัติ หมายถึง เอกสาร หลักฐาน ครบถ้วน และถูกต้อง แต่กรณีแสดงข้อความรออนุมัติ หมายถึง เอกสาร หลักฐาน ยังไม่ถูกต้อง กรณีนี้จะมีเจ้าหน้าที่จากทางโรงเรียนติดต่อกลับไป สุดท้ายนี้ขอให้ผู้สมัครติดตามความเคลื่อนไหวของการสมัครเรียนทางเว็บไซต์ของโรงเรียน โรงเรียนสามโคก มีความยินดีและหวังว่าจะได้รับความไว้วางใจให้ทางโรงเรียนได้มีโอกาสพัฒนาความรู้และความสามารถของนักเรียน เช่นนี้ตลอดไป